สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีเอฟซี e FC, บัตู่สุดคนเนาะมือนีก็ะโผ่อกับทองชาแคนูซาลาคือเก่าเนาะมือนีก็มือนีอเขาก็ลงมาใส่บาตรหยาดน้ำเนาะเป็นวันผ่าวันศิน์แปดว่าง่ายกันเนาะแลวกะ็มือนีก็เพิ่นเหตุบุญบุญประจําปีบุญอันบ้านเนี่แหละพ่อแม่พี่น้องกะจะบุญยังเนาะชาแคนกะบ่คอยหูรายละเอียดปันได้แหละ แต่ว่าคนเหตุบุญบ้านเนาะบุญน,น,น้อยๆหันะะแบบบุญประจําปีบุญยามนี้เดือนนี้ก็เขาเอิ้นบุญอย่างตอนนี้เขาก็กาลังอย่างลงอยู่พมพี่น้องส่วนเอื่อยซสาผนกับซสาเพรือสาลาวนั่นเป็นอย่างมานํหลังเนาะตอนนี้เขาก็อย่างมาจนสีฮอดวัดแล้วแบบพมพี่น้อง ทางกับเปือเป่อนเปื่อนฝนตกเมื่อคืนนี่เนาะเมื่อวานนี่แล้วก็เมื่อคืนนี่เมื่อวานนี่ตกแห้งแห้งเมืองทางกับเปื่อนผูรรยากาศโอเมนพี่น้องบรรยากาศ,กาศอยู่บ้านหวยยางงวงจำปอนเนาะนี่กับ <c oughs> น้ำหมอกตกน้ำอีกเนาะแล้วก็มีแดดมีแดดออกแล้วตอนนี้น้ำหมอกตกแต่ว่าเมื่อวานนี่ฝนตกแห้งแห้งกับว่าหัวคนหนอยหรือคนลายมันนี่เนาะ เหตุบุญประจําวันะนะคุณเมพี่นงบุญประจําปีของแต่ละปีแหละต้องในเหตุเนาะกะเหตุกับผมมีการเสพบงานหรือว่าอยังดอกเห็ดอะไรอย่างเง้หน่อยตามฮีดตามพองอะไรเนาะบมมีการเสพบงานดอกเพราะว่าสถานการณ์มันบดีคุณเมฟิโน่อันช่วงมันสถานการณ์ดีแต่ละปีกะบกเคยมีการเสียบงานดอกเพราะว่าอยู่บ้านนอกของนาเฮานะบมมีท้นสิแบบ จ้างห้านด้วยวงดนตรียังมันลงคะพ่อแม่พี่น้องตอนนี้ก็หอดวัดแต่นอนนี้คนกะน่าจะมาแล้วเนาะแต่บุหัวหน่อยหลายพ่อแม่พี่น้องถ้าเบิ่งถ้าชมนํากันเนาะทางกับเพื่อนเพื่อนพ่อแม่พี่น้องเลยพ้นต๊ะย่างมั่กะไกลเติมนอกจากเพื่อน ใชใบงบรรยากาศภายในวัดนอกวันนี้นาอกตอนนี้เอื้อยบนกระสือไปทางเทิงแล้วนาะพผมอิมพี่น้องคนกับคนกันลายอยู่นาอกผมอิมพี่น้องโอ้เปื่อนเฮงอะีเดินวัดส่งผเนาะเออที่เดนานนี่นะ เปที่ิดคนกับกำลังมาน้องอ่ป็มพี่น้องกับบอโฮะสิลายลุนหน่อยเน,นาะผ่ากัมีไลโองบาทกับยูรุกูแหละเด็ดสองเซนา ค่ะก็มาจากบ้านอื่นกันายองค์อยู่เน้องผมพี่น้องคะค่ะผ้าน้าเขากลับมาได้ถือมาเนาะเขาถือมาแต่ของกินอะไกน้อยอยู่ในขันในขันในน้องผมพี่น้องบางคนเพิ่นก็เอาผ้าเข่าลงมาสบบัละพาละพาเนาะยาคู่กับมาจากบ้านอื่นกันไรคนก็บกำลังมานาะ แดดส่องนะพอม,มีอพี่น้องเดี๋ยขวขากประเทศลเลยเนาะขาว่าขาว,าวายเล้รคนยังมาบมดเดมต็มบารกะยังมนายกับสิริเทศอล้วนอกจากไม่ตอนนี้ก็ใกล้เวูแล้วสิริเทะนะมม้อรมีพี่น้องคนก็คือสิบทอนเน็ตคือสิบมีมาอีกนะและว้วขาาวสวยอะไรีดก็ได้ด กูก็ดีบ้านเฮาอันเทศได้เศ um, ร้าส so ่บัตได้เศร้ากินเศร้าได้เศ้าอยู่แล้วเนาะเข็น่ยู่แล้วสนข้ดอยเปิตห้างงแล้วก็บอาวฟ้อนเนาะสอจ่อยตอนนี้ก็เทศแล้วภูมพี่น้องะ บอลเมนพี่นงเนี่ยเขมจะบาดแล้วก็จะได้ไปใส่บาทแล้วเนาะนี้สังโคเนียโตตาลตานังข้ามลาลตานังซังโซลตานังอาหมยเามีมิจีกัสังติโาิส่วนบาทก็มีอยู่ประมาณสิบเนาะพอมิพี่นงดูกว่าหันกระบือเนาะนี่เนาะซาแแฟนกัจะได้ใส่บาทคนเด้อบนี้ฟ้พี่น่บอมีไฟเป็นมือกลองไ้เนาะ ตอนนี้สาวพนก็ใส่บาทเป็นทีพ่อแล้วนอกก็ยังเรืออคนยังบุันไในใส่ก็ยืนถ่ายอยู่นอกส่วนทั้งนี้ก็ต่อคิวกันใส่เนาะสองขังว <c oughs> <c oughs>

หลุมกันเนาะจังเลยค่ะจังิขคืนเทิงเทิงหวาดคนเริ่มบางเบาในน้ำอะไรไม่เป็นอรแดด,ดออกเลยเนะาะเมื่อวานนีฝนตกหนำหนำเมื่อนี้แดดออกแล้วพอแม่พีน่น้องเพราะว่า มันคืนนี้มีน้ำหมอกตกน้องมือเศร้านี่มีน้ำหมอกตกมันก็เลยแด็ดเขอพากรสวานักาบวัยรับนีดใจกานวัดกับซิมมีประมาณนี้แหละ่วแมเ็นพี่น้องสเ็นบอเดล่สองพ่อพี่เบิร์ดเอออเคขอคุอใี่่วนเนี่เออ เราเราก็ได้ากับเซนเชมนนอกาหาทพันกว่านี่แหละน่ม่แน่แล้วบอกเขาน้ำจะป่าตอนนี้ก็นั่งรอหยาดน้ำให้เป็นใส่บ้านแล้วก,กัคือเราหเสียหาดน้ำเนนอกพ้นที <S 2> <S 2> <S 2> ่เร

ออนนี้ก็ใส่บาดเป็นทีพ่อเลยนาะก็เป็นคือซื้อสิ่ได้ขึ้นวัดหลวง,งพ่อมีพี่น้องนั่งลูบๆาานี่แหละอาญาดนาม่นี่นะเนาะรอคนเทศแล้วเขาก็สิญาดนามได้เนี่ยเขาก็จะได้ขึ้นบนน,บน,นั่งกระแดดแล้วบนทีเขาหนั่งจีนกระเดดแล้วก็เลยคนลายน้องก็เลยไม่ขึ้นอ ตอนนี้กะเทศแล้วเนองพป็มพี่น้องทั้งน้อยกับชิไรยาต้ามแล้วก็เชลยข้นอล้วเนาะโตไปราิมาผู้ักษาก็มาแจ้เทานองทนพระาตทั้งหลายระก้าวบันคืนนี่แหละจ้าขวดน้ยาพระคตรพระคุพระธรรมพะคุณพระจังพระคุณแตบคุณบาลนีที่ทรงสาธงลายแต่บํงเล็นมาแต่ระบบราชาต้อมหน้า ในบุตรคนนี้ต้องทำมาแย้งเรื่อริพานธ์โอกาเเิอที่ทางอตเมธานังสินปีกตังสตาธทานังกับปาลูกขางปัจจาบนานังอัฐที่ัลังในปิสุทังอาจะเปญยาวังกังกั้งกังโรตุนแาากตกาเลยเรามีทานัานใหญ่ของพราะยังจำเล ้าจาว่าไข่เส้นใบยาตุอสธนาทันทิทานเทวพาธิพัน์ในกฎตาการนาก็นาพเทินอีกอันหนึ่งผูกระหนอดทลางหลายขอตั้งคิดตัทีเป็นสนมนพร์นที่ทำแแไในวันนี้พอตะอจงุบไปหาต้องคิดการยินยนขอเลยเมพอเะไรนีด้ง่ายอะลนนอง ตู้ไปลานแต่พบุอาจารย์ตลอดทั้งคนทัาสารแต่ตกำาัายินโผล่ลงหลับไปแล้วก็จงนำมาหับเอาพลบุญนำพรมตลอทั้งหลายใด้อุทิศให้แล้วในเมื่อนี้ตลอดกาลนานเถิดชาตุกีมานีภับษานีสจาบริบรานีที่พูดทังกัสกกริโร์โนนุใจมาชาตุนพันธที่พููสังโู ทิมานีัสตาเนี่ลสิัฒนาเนีาตวรรษวันน้ารนันตูอำาานาจขาาองคุณศเกปะของคุณิดนาะสุขตยน่น้อะไพ ออนี้ก็อยาหน้าแนพี่ยี่พอเลยน้อเพรพี่น้องซาเพนปัชินด้ันัยกเน้องปันเน่นองอยากไดยังเป็นคนไรกุ้งหอยกระเพราหรือไส้กรอกแต่ว่าแต่เป็นมิจฉาทิฏฐิที่เป็นใหม่จากสถาปนาปันไน่น้องคลิปงานความฝันใหม่เร้อสำหรับคลิปกระจายาองตัวนไปก่อนเนาะปรลกอคสันี้พี่น้อง